สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้วันหยุดนะ ผมก็ พาเพื่อนๆมาเที่ยววันนี้ก็ มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจังหวัดตรังกันนะครับ มากางเต็นท์พักแรมหนึ่งคืน แต่ไม่รู้ว่า จะเหมาลานหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูกันนะครับ ก็ มีค่าบริการนะครับ ก็ผู้ใหญ่ สี่สิบบาท นะครับสี่สิบบาทแล้วก็มีบริการ เก็บค่า รถนะครับค่ายานพาหนะด้วยอีกสามสิบบาทนะครับ ตอนนี้ เราไปดูที่มีด่านเก็บค่าบริการนะครับ เดี๋ยว เราจ่าย ชำระค่าบริการตรง จุดนี้ก่อนนะครับ ค่าบริการก็เป็น ราคาก็ เท่ากับอุทยาน หลายๆที่ นะครับมี นี่อัตราค่าธรรมเนียมนะครับ มีจุดคัดกรอง เดี๋ยวเราจะไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอยู่ข้างในนะครับ นี่ก็เป็นศูนย์บริการ นักท่องเที่ยว มีใครอยู่บ้างเอ่ยดูมาเงียบๆไปเนาะวันนี้ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ไม่รู้มีใครอยู่บ้าง มีใครอยู่ครับ ว่ามาติดต่อกางเต็นท์นะครับ
เราติดต่อค่ะเป็น
จ่ายชำระค่า บริการ
ที่คนเหรอ
สองคนครับ
ปีพาขึ้นมาเองใช่ไหม
ครับผม ครับเดี๋ยวเรามา อ่านี่มีแบบมีแบบฟอร์มเข้าพักด้วย ครับ นี่ มากรอกกันก่อน ตอนนี้ก็ชำระค่าบริการเข้า ใช้ลานกางเต็นท์นะครับรู้สึกว่านี่บรรยากาศค่อนข้างที่จะ เงียบเป็นวันหยุดแต่ค่อนข้างที่จะเงียบเพราะก่อนหน้านี้มันก็ มรสุมนะครับรวมกับมีพายุเข้าแล้วก็ได้เกิดผลกระทบอุ้ยตกหลุม <laughs> อุ้ยตกหลุมครับเมื่อกี้ นู่นตกหลุม อ่ะดู รู้สึกจะเงียบเงียบไปหน่อยนะครับวันนี้น่าจะได้เหมาลานนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง เราตอนนี้เรามาถึง สถานที่ ลานกลางเต็นท์กันแล้วนะครับ อ้าว นู่นชุดก่อนหน้านี้ เก็บแล้ว <laughs> ตอนแรกคิดว่าน่าจะได้ เหมาลาน แต่ว่าก็ มี สมาชิก ครับก็ได้ มากางเต็นท์ด้วย นะครับคงไม่ต้องเหมาลานแล้วครับวันนี้ ดูด้านหลังผมนะครับนู่นเดี๋ยวนู่น น่าเห็นไหมครับเอาติดกิ่งไม้ อ่ะเดี๋ยวดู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  นะครับดูดูดูโน่นไงหน้า ฝั่งโน้นนะครับเห็นไหมครับ ก็มีสมาชิกมากางเต็นท์เดี๋ยวเราไปหา ที่ กางเต็นท์กันก่อนนะครับ เออ น้ำขึ้นถึงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเอาตรงนู้นไหม อ่ามาดู
รับหรือต้อนกันแน่
ตรงนี้น่าจะ work นะ เนี่ย บริเวณนี้ต้อง
มันเศษอันนี้เยอะอ่ะกิ่งไม้อ่ะ
ต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้หน่อย คิดว่าน้ำจะไม่ได้สูงเยอะเลยนะ น่าเดี๋ยว พื้นที่ ตอนนี้บ่าย บ่ายสอง
สี่สิบ
สี่สิบ นะมาถึงก็ ไปจองพื้นที่ไว้ก่อน รู้แล้วครับว่าอาจจะไม่มี <laughs> ใครมาสักเท่าไหร่นะเพราะว่า อาจจะกังวลในเรื่องของสภาพฟ้าฝนนะครับแต่ว่า มี เพื่อนสมาชิกชาวแคมป์ก็ได้มา ตั้งแคมป์อยู่ก่อนแล้วนะครับก็ ยังดีครับไม่ถือว่าเป็นการเหมาลานคืนนี้ นะ บ่ายสองสิบตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้ว นะเดี๋ยวก็ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านค้าสวัสดิการใน หาดเจ้าไหมนะครับ นี่ ก็มีของกินของกินเพียบเลย อ่าแล้วแล้วก็ยังมีอาหารว่างอยู่นะครับ <laughs> เป็นอาหารว่างก็คือยังไม่มีอะไรกินทีนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่ตัวนี้ก็เป็นสั่งเป็นอาหารตามสั่งนะครับ จะเป็นสั่งเป็นกับข้าวก็ได้ นะ มีก็มีพวกประเภทเมนูต่างๆมีเมนูต่างๆให้ ถ้าเป็นอาหารตามสั่งก็มี นะครับมีอาหารตามสั่ง อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศกัน ตอนที่กางเต็นท์เสร็จแล้วแล้วกันนะครับ อ่าตอนนี้ กับข้าว ไม่ไม่ไม่ใช่กับข้าวดีนะ
อาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่งก็มาแล้วนะครับ นี่เรามาดูอาหารตามสั่ง วันนี้ก็มี อะไรนะอันนี้
หมึกผัดพริกไทยดำ
หมึกผัดพริกไทยดำแล้วก็ โน้ตโอ้ยจิ้มมามือแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยดี เป็น
หมึก หมึกผัดผงกะหรี่
หมึก หมึกผัดปีกะลง <laughs> หมึกผัดผงกะหรี่นะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ตามสบายครับ
ชิมชิมชิม
อาหารทะเลก็ตรงนี้ครับมีอาหารทะเลแถมด้วย น้ำปลาพริก อาหารทะเลอีกอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามา กินข้าวกันก่อน
กิน
นะครับ เดี๋ยวเราจะไป กางเต็นท์กันครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ปั๊มลมเข้าที่นอนครับ ที่นอนเป่าลม
ที่นอนใหญ่มาก เมื่อไหร่จะเต็ม
ใกล้แล้วครับ ใกล้จะตายแล้วครับ
เดี๋ยวเต็มแล้วเรามาดูกัน เสร็จแล้วที่นอน ที่นอนเป่าลม หนามากๆ
ตอนนี้ก็ได้กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลานานมาก เพราะว่าเราได้ของใหม่มาเล่นด้วย ก็เลยไม่รู้ว่า เอ่อกางกันยังไง จะเอารูปแบบไหนนะครับ ก็เอ่อแม้แต่กระทั่งเชือกก็ยังไม่รู้เลยว่าเชือกเส้นไหนผูกตรงไหนอ่ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูว่าเต็นท์ที่เรากางเสร็จแล้วเป็นยังไงกัน ทับของใหม่ เชือกก็ใหม่สมอบกก็ใหม่ อ่ายกเว้นเต็นท์ยังเป็นเต็นท์เก่าอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ อ่านี่ใช้ tarp ของวีดาลิโดแหมพูดยากจริงๆนะครับยี่ห้อ วีดาลิโดถูกแล้วนะครับ <laughs> อ่านี่ tarp จะกาง tarp ลักษณะนี้ นะครับขึ้นอยู่กับรูปแบบว่าใครจะกางแบบไหนก็แล้วแต่นะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะก็กางยังก็ได้ครับให้อย่าให้ ลมพัดฉีกขาดก็แล้วกัน นะให้มัน แล้วแต่เราจะเลือกว่าเราเราต้องการจุดประสงค์อะไร กันแดดกันฝน อ่ากันลมนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ นะนี่คือ เต็นท์ก็ยังคงใช้เต็นท์ของ คาราน่า อีโคโดมสามนะครับ นี่รอบๆเต็นท์ ดูรอบๆเต็นท์นะครับ เป็น เต็นท์เป็นคาราน่า อีโคโดมสามนะครับตัวนี้ก็ใช้งานมานานแล้วนะครับก็ยังคงใช้งานได้ดีอยู่ นี่เป็นเสาของที่แถมมากับ tarp นะครับ flysheet ของวิดาลิโดนะครับ ตรงนี้ที่กางเต็นท์อยู่นะครับที่กางเต็นท์ในค่ำคืนนี้ก็ เป็นอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม ครับที่เราอยู่ณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้ นี่แม่บ้านครับผบ
กินอะไรดีเย็นนี้
เย็นนี้กินอะไรดี มี อะไรก็กินอันนั้นแหละครับ
มาม่า
มีมาม่าก็กินมาม่า มีผลไม้มีปิ้งย่างเล็กน้อยๆ ครับเดี๋ยวเราไปดูภายในเต็นท์กัน ภายในเต็นท์ ครับใช้ที่นอนเป่าลม เต็มเลยครับ
มีพื้นที่เหลืออยู่
มีพื้นมีมีพื้นที่แม่นะรีบพูดมีพื้นที่ นะมีพื้นที่เหลืออยู่นะครับพอได้วางของได้บ้าง นะมี พัดลมนะครับก็เป็นพัดลมตั้ง ตั้งแคมป์ ใช้แบตเตอรี่นะครับชาร์จได้ นี่ภายใน อ่า เราพาร่มมาด้วยนะครับ พาร่มมาด้วย เผื่อที่ ฝนตกแล้วเกิด อุบิเหตุขึ้นมา <laughs> ก็ได้ จัดการ บริเวณข้างๆเต็นท์ได้นะครับ คงต้องไม่ต้องถึงขั้นกู้เต็นท์นะครับคิดว่าเพราะว่าบรรยากาศวันนี้ ก็ประมาณว่าครึ้มๆหน่อยนะครับ แต่ไม่ถึงกับ สว่างโล่งหรือไม่ถึงกับว่าฝนจะตกสักเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนกลางคืนนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าฝนจะตกหรือเปล่า ต้องมาคอยดูกันกันต่อไป นะแต่ถ้าฝนตกก็จะอยู่ในคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็แล้วไปนะครับนี่บรรยากาศ ตอนแรกคิดว่าจะ เกือบจะเหมาลาน งั้นว่าจะต้องเหมาลานซะแล้วใน วันนี้ แต่พอมาถึงปั๊บก็มี ชาวแคมป์ชาวแคมป์นะครับก็มา กางอยู่แล้ว สบายใจไปแล้วครับอย่างนั้นก็มีเพื่อน แล้วก็หลังจากนั้นครับก็มี ชาวแคมป์เดินทางมา ครับก็มีมาเพิ่มอีก สองหลังนะครับ ออยู่ในป่า <laughs> อยู่ในดง หนึ่งหลังก็ไปอยู่ดงนู้นอีกไกลอีกหนึ่งหนึ่งหลัง นะครับ รวมเป็น วันนี้ก็มีกางอยู่ สี่หลังนะครับ มีกางอยู่สี่หลัง ตอนนี้เวลา หกโมง เจ็ดนาทีนะครับ มืดอย่างกับเกือบเกือบหนึ่งทุ่ม ในกล้องอาจจะดูสว่างหน่อยนะครับ แต่ว่ามองจากสายตาจริงๆนะครับ ก็ มืดมาก นะ ยังไม่ ทำการเปิดไฟทีแล้วตอนนี้ครับยุงยุง เอ่อ เมื่อกี้มีสมาชิกชาวแคมป์ใจดีนะครับนำยากันยุงมาให้ นะก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ แล้วยุงที่นี่ครับ แต่ละตัวนี่ถึงว่าตัวมันโตพอๆกับ เหมือนแมลงวันนะครับ <laughs> ยุงตัวโตมาก แล้วตอนนี้ก็เมื่อกี้ไปอาบน้ำ นะ ก็คิดๆอยู่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะต้อง อ่ามีเมนู เย็นในมีเมนูในค่ำคืนนี้อ่าเป็นเมนูปิ้งย่างนะครับเนี่ยมี เอ่อหมูจะทำหมูสเต็ก แน่ปิ้งย่าง มีกุ้ง ตอนนี้อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมครับ แต่ผมดันลืมเอาถ่านมาครับ <laughs> เรียบร้อยไม่ได้เอาถ่านมา ถ้าจะปิ้งย่างยังไงอะครับก็คงต้องใช้ ปิ้งย่างบนเตาแก๊สแทนนะครับ ก็ให้มันทำให้มันสุกไปก่อนเนาะ ต้องหาวิธีการแก้นะครับ เพราะจะออกไปซื้อข้างนอกป่านนี้ก็คงจะไม่ได้แล้ว ดังนั้นก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ปิ้งย่างกับเตาแก๊สก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผลจะออกมาเป็นยังไงกับ ปิ้งย่างบน เตาแก๊สอืมนะครับ ครับ เปลี่ยน เมนู จาก ที่จะทำ สเต็กหมูย่าง ตอนนี้ก็กลับกลับมาเป็น สเต็กหมูทอด <laughs> เพราะว่าดันลืมถ่าน เอ๊ะนึกออกนึกนึกเฮ้ยมันลืมอะไรสักอย่างหนึ่งวันนี้ นะก็ผบก็ถามแล้วครับ ว่าเตาถ่านอ่ะก็บอกคิดออกแต่ว่าเออเตาทำไมต้องเตานะมีมีแล้วแต่ลืมนึกถึงถ่าน ถ่านไม่ได้เอามา เพิ่งได้นึกออกเมื่อกี้นี่เองว่าลืมถ่าน ถ้านึกออกตอนช่วงกลางวันจะออกไปซื้อแล้วนะครับแต่ว่าป่านนี้คงจะปิดร้านกันหมดแล้ว นะ ไม่ต้องกลับไปไหนก็ใช้วิธีการนี้นะครับ ทำหมูทอด ทำสเต็กหมูทอด นะก็ดีนะครับที่ยังเอาแก๊สมา <laughs> ไม่เอาถ้าไม่เอาเตาแก๊สมานี้ก็คงจะได้ นั่งมองตากันปริบๆแล้วครับ นะเดี๋ยวไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับมาผบผบเป็น คนปรุง นะครับแต่ตอนนี้ รอให้หมูมันสุกนะเดี๋ยวก็จะมากินอ่ามื้อมื้อค่ำกันนะครับดินเนอร์ ท่ามท่ามกลางแสงตะเกียงเนี่ยก็จะเปลี่ยนไฟเป็นไฟตะเกียงแทนนะครับอยู่ริมทะเลได้ยินเสียงคลื่นทะเลไหมครับ นะใจมองก็ตอนนี้มองไม่เห็นครับมันมืดไปหมดนะแต่ได้ยินเสียงคลื่นได้ได้บรรยากาศดีครับ แต่ ตอนตอนช่วงประมาณสัก ตอน วันโพเพลนะครับเรียกวันโพเพล นะบ้านผมเรียกว่าวันมุ้งมิ้งนะครับ คือช่วงโพเพลนะครับช่วงช่วงนั้นนะตะวันตกดินไปแล้วก็อาจจะมียุง เยอะหน่อยนะครับยุงเยอะหน่อย ก็ยังไงก็อย่าลืมยากันยุงมาด้วยนะครับถ้าคิดจะมาเที่ยวที่ อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม นะจังหวัดตรังนะครับ ก็รับทุกๆท่านนะครับลองมาสัมผัสบรรยากาศ ริมทะเล นะชิลๆนะครับพักผ่อนสบายๆ นะ เรียบร้อยแล้วครับกับอาหาร มื้อเย็นหรือมื้อค่ำ
ทุ่มครึ่งแล้ว
เป็นอาหารมื้อค่ำนะครับก็รวบมื้อเย็นกับมื้อค่ำมาไว้เป็นมื้อเดียวกัน <laughs> เรียกว่าเป็นดินเนอร์อ่าดินเนอร์ท่ามกลาง ธรรมชาติที่ สวยงามก็แล้วกันนะตอนกลางวันนะครับกลางคืนเนี่ยมืดมองอะไรไม่เห็นนะครับกับ หาดเจ้าไหมนะกับข้าวครับที่ ทำเมื่อกี้ ม
เห็นไหม
ี
หมูทอด กะทิอ่ะหมูทอดพริกไทย
พริกไทย
พริกไทยดำ
นะครับพริกไทยดำเพราะมันไหม้ครับ
ไทยด
อ๋อพริกไทยดำจริงๆ
ำอืม
นะครับอ่าก็มี กุ้งทอดน้ำมันหมูครับคือน้ำมันที่หมูที่เหลือจากที่ทอดหมูเมื่อกี้ครับเอามาทอดต่อ เป็นกุ้งทอดน้ำมันหมู
อืม
แล้วก็
อันนี้อาจจะแปลกๆหน่อย
แล้วก็
เหมือนถั่วงอกเลยอ่ะ
อ่าผัดเห็ดเข็มทองนะครับ
ไข่เค็มทอง
มีเครื่องปรุงอะไรก็ใส่เครื่องปรุงนั้นนั่นแหละ
ไม่รู้อร่อยไหม
ไม่รู้อร่อยหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยว ผมกินข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ รู้สึกว่าวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะ เย็นสักหน่อย แต่ตอนเข้าไปในเต็นท์นี่คิดว่า น่าจะอุ่นพอดีพอดีนะครับ นะแต่ว่าตอนนี้ริมทะเล อากาศเริ่มจะ เย็นๆ เดี๋ยว ผมต้องขออนุญาต เข้านอนก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในบรรยากาศของ วันพรุ่งนี้นะครับ กับ The Trip นานทีที่ได้เที่ยวครับ สวัสดีครับ เช้านี้ ตื่นมาพร้อมกับสายฝนแล้วก็สายลมนะครับ ลมก็เขย่าทับหน้าดู นะจะอยู่รอดหรือเปล่าเนี่ย อืม เพิ่งใช้งานทับนี้เป็นวันแรกเป็นครั้งแรกเป็นทริปแรกก็โดนฝนถล่ม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะรอดหรือไม่รอดโอ้โหฝนตกหนักมากเลยครับมาทั้งลมทั้งฝนเลยครับเนี่ย โอ้ฝนสาดโอ้ยมันเขย่าเต็นท์ครับ ฝนเขย่าเต็นท์ครับตอนนี้ลมด้วยครับลมลมเขย่าเต็นท์โอ้ย รอดไม่รอดรอดไม่รอด จะต้องกู้เต็นท์ไหมเนี่ย เออ ไม่เป็นไรครับ เต็นท์นี้พังก่อนเดี๋ยวรอบหน้าก็เปลี่ยนใหม่ แต่แยกฟังตอนนี้ก่อนนะครับ โอ้ฝนฝนก็ฝนฝน เดี๋ยวเราไปมองด้านข้างกันนะครับ ของสมาชิก
อ้าว
โอ้มาทั้งลมทั้งฝนแล้วครับเนี่ย อืม รอดไม่รอด มาดูกันนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับนี่คือด้านหลังเต็นท์ครับ อยู่รอดไม่รอด ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ แอบมองผ่านรู ปิดหน่อยครับว่าฝนมันสาดครับ โอ้โอ้ลมครับลมครับ ลมลมลม ลมมาเป็นทีทีครับ ได้ลุ้นกันวันนี้ ไปไม่ไหว หนักมากเลยครับ หลังจากที่โดน ลมแล้วก็ฝนถล่มมานะครับ สรุปว่า เอ่อก็ยังอยู่ดีนะครับ ก็มีมีบ้าง อาจจะมีถอนถอนขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับ บนพื้นทราย แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่อาจจะต้องปรับ <laughs> ปรับมุมของ ทาร์ป นะครับ อย่าให้กินลมเยอะ นะ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็ อากาศดีอยู่ครับ ไม่มีทีท่าว่าจะมีฝน นะ แต่พอมาวันนี้ โอ้โหนะครับ เล่นตั้งแต่ เช้านะ ประมาณ หกโมงครึ่ง ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้ว สิบเอ็ดโมงนะครับ ฝนก็เพิ่งจะได้หยุด ลมก็เพิ่งจะได้สงบอ่ะเรามาดูครับว่า อ่า ลักษณะเต็นท์ เป็นไงบ้าง นี่ ยังอยู่ดีนะครับ ยังอยู่ดีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์ของ นะ เดี๋ยวก็จะ เดินทาง กลับ นะครับ อาจจะกลับเร็วกว่าแผนสักหน่อย มี บางชาวแคมป์บางท่าน ชาวแคมป์บางท่านนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า สละเรือหรือเปล่า นะ เห็นไปตั้งนานแล้วก็ยังไม่กลับมานะครับ ไปประมาณ เอ่อ เกือบจะสามชั่วโมงแล้วครับ เห็นยังมีเต็นท์ตั้งอยู่ เป็นเต็นท์คาราน่าครับ เนี่ยตั้งตั้งอยู่เต็นท์หนึ่ง ไม่แน่ใจว่าจะสละเรือหรือเปล่า เรามาดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ นี่บรรยากาศริมทะเลครับ นี่ อ้าวมีหมาด้วย อ่ะเดี๋ยวไปดู เป็น เป็นบ่อเป็นบ่อปลาเลยครับ นี่บ่อปลาอยู่ข้างอยู่ข้างเต็นท์เลย ครับมีมีมีบ่อปลาอยู่ข้างเต็นท์เลยครับนี่ครับ <laughs> เต็ม น้ำเต็ม น้ำเต็มเลยครับ มาดูสภาพ ของเต็นท์กัน วีดาลีโด ยังเอาอยู่นะครับแต่ว่า ใจไม่ค่อยนิ่งเหมือนกัน กลัวลมพัดขยม อืมกลัวเสาหัก กลัวหลายเรื่อง <laughs> นี่ครับ ต้องผูกด้วยวิธีการนี้ครับไม่นั้น จะดึง นะครับดึง เขย่า ต้องใช้วิธีการนี้ นะครับจุด รั้งไปสองจุด แต่ก็ยังอยู่ดี ครับไม่ไม่มีถอน อาจจะมีเคลื่อนบ้างนิดหน่อยๆนะครับกับแรงดึงของลม โอ้ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับดูข้างหน้าเต็นท์ อืม ถล่ม อืมวันนี้บรรยากาศดีขึ้นนะครับ นะท้องฟ้าเริ่มที่จะเปิดขึ้นบ้าง อ่าพอท้องฟ้าเปิดเดี๋ยวสักพักก็จะ เคลียร์ของเก็บ <laughs> กลับ อ่ะก็เดี๋ยวผมเก็บของก่อนนะครับ ครับตอนนี้หลังจากที่ ฝน ได้แล้งไปแล้วนะครับก็ เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วเดินทาง กลับไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับกับทริปนานทีที่ได้เที่ยวครับสำหรับวันนี้ ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ